มี ลูกสาวอยู่คนนึงเขาชื่อฝ้ายนะครับเขาร้องเรียนมาที่ทางเพจ
อ๋อค่ะ
ให้ช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อยนะครับ
อ๋อค่ะฝ้ายเป็นลูกสาวคนโตอะค่ะ
ก่อนที่จะเลิกกับพ่อเขาอะ คืออยู่ด้วยกันปกติแล้วเราก็ทำงานตลอดคือไม่ได้หยุด แล้วก็แบบ ถึงวันหยุดเราก็ไม่ได้หยุดอะพี่เข้าใจปะแล้วเราต้องทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยตลอดแล้วก็มาพักหลังก็คือทะเลาะกันกับพ่อเขา ก็เลยตัดสินใจบอกเลิก เลิก เลิกกันเลยตั้งแต่ลูกได้4 ขวบก็ไม่ได้เจอลูกอีกเลย มาหาขับรถผ่านหน้าบ้านบ้านเขาเป็นประตูรั้วแบบ รั้วเหล็กดัดอ่ะ ใช่สีน้ำเงิน พอขับรถผ่านก็มองลูกว่าลูกอยู่ไหม ไปตอนนั้นเขาเรียนอยู่โรงเรียนวัดพชีตอนเขาอนุบาลนะ ก็ขับรถผ่านก็มองมาจากอยุธยาพี่ขับรถมาจากตัวเมือง
ตั้งใจมา
ใช่มาดูลูกเพื่อที่จะแบบอยากเห็นหน้าอะไรเงี้ย
แล้วเห็นบ้างไหม
ไม่เคยได้เห็นเลยแล้วก็แบบ วันเกิดลูกอ่ะ แฟนอะนะแฟนใหม่อ่ะ เออซื้อของขวัญไปให้ลูกไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเออเอาดิอะไรเงี้ยซื้อมาให้ลูก พอมาถึงเขาก็ไม่ให้ลูกออกไม่ให้ลูกออกมาหาเรา ก็เลยตัดสินใจมาบ่อยมากนะขับรถผ่านหน้าบ้านอะแต่ไม่เคยเจอลูกเลยก็เลยตัดสินใจบอกว่า บอกตัวเองอะเนาะบอกว่าคงไม่ได้เจอแล้วแหละเขาคงอยู่ที่นี่เขาก็คงสบายดีถ้าไปอยู่กับเราก็ตะลอนไปทั่วอะไรเงี้ย วันเกิดลูกอะซื้อของขวัญไปให้ลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงเขาก็ไม่ให้ลูกออก ไม่ให้ลูกออกมาหาเรา
โอเคงั้นหนูก็สบายใจละนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตฝ้ายก็ได้ เนาะจุดเปลี่ยนสำคัญมีกำลังใจขึ้นมาละความฝันก็น้องอาจจะเริ่มชัดเจนขึ้นละ โอเคงั้นเดี๋ยวเต้ยโทรหาลูกสาวก่อนนะจะได้ยินเสียงลูกสาวครั้งแรก หลังจากที่พลัดพรากกันมา16 ปีเนาะ เงียบๆก่อนนะ เนาะ
แต่มันพี่มาเลยแล้วเองนะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ฝ้ายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านใช่ไหมอ๋อโอเคพี่เต้ยมีอะไรจะคุยด้วยเพิ่มเติมหน่อยอะครับ
ครับ
ฝ้ายมาหาพี่ที่บ้านคุณยายได้ไหมที่เราคุยกันมาแรกอะ
ได้ครับ
โอเคได้เดี๋ยวพี่อาจจะถ่ายอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อย
กี่โมงเหรอพี่
ตอนนี้หนูว่างเลยไหม
ว่างครับ
โอเคตอนนี้พี่กำลังจะถึงบ้านคุณยายละ
โอเคครับ
ครับโอเคจ้ะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า